เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสาวไทยเราดุดันดุเดือดเอาชนะจีนโป้งเดียวจอดผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหโควต้านี้ได้ยากได้เย็นแต่ว่าสุดท้ายสาวไทยเราเองก็ทำได้โดยก่อนหน้านี้ครับสาวไทยของเราเนี่ยก็สามารถเอาชนะฮ่องกงในรอบแปดทีมสุดท้ายมาได้ห้าต่อสองครับส่วนฝั่งของจีนเองนะครับก็สามารถเอาชนะอินโดมาได้หกต่อศูนย์ทำให้รอบสี่ทีมต้องโคจรมาเจอกันและก็จะแย่งโควต้าไปต่อในศึกฟุตซอลโลกถ้าเกิดว่าใครสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้โดยสาวไทยเราเองครับอันดับฟีฟ่าอันดับโลก ranking เนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับเหนือญี่ปุ่นเหนือจีนไทยเราอันดับที่ห้าของโลกอันดับหนึ่งเอเชียครับของจีนเองก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกโดยเรามาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของไทยเรากันก่อนครับเกมในวันนี้ออกสตาร์ทห้าคนแรกครับก็มีอาริยามีดาริกาเจนจิรานัทมนผู้รักษาประตูก็เป็นสสิประภาที่เหนียวเอามากๆนะครับซึ่งรูปเกมเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอันดับโลกหรือว่า FIFA Ranking แทบไม่ได้ต่างกันเลยครับจีนเองก็มีความดุดันในส่วนของจีนนะครับมีการยิงที่แรงและก็การ pressing เนี่ย press หนักเลยรู้ว่าทีมไทยเรารักษาดีจีนก็พยายาม pressing เดินสุดกันทุกคนแล้วรูปแบบการเดินเนี่ยเป็นการเดินแล้วก็จบสกอร์อย่างเดียวคือจังหวะไหนที่พอขึ้นไปได้เนี่ยจะไม่ปล่อยให้เสียบอลกลางทางเด็ดขาดส่วนใหญ่ก็จะจบยิงไปเลยครับไม่ว่าจะออกไม่ว่าจะตรงกรอบเนี่ยจีนยิงเอาไว้ก่อนแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่พวกเขาทำได้ดีก็คือการ pressing เนี่ยแหละครับแล้วก็มีการทำชิ่งกันที่ดุดันมากแต่สุดท้ายแล้วรูปเกมเกมนี้ไทยเราดูเหมือนจะยังแกะ press ไม่ได้ในส่วนของครึ่งแรกนะครับเพราะดูจากการเล่นวิธีการเล่นเนี่ยโดน press หนักแล้วจีนก็โต้กลับเร็วจนเราเองก็มีการแก้เกมนะครับมีการ pressing คืนมีการใช้การเคลื่อนที่ในการจ่ายบอลให้และไปให้และไปที่หนึ่งสองเนี่ยสุดท้ายได้ลูกเตะมุมครับก็ได้ประตูขึ้นนำในทันทีตั้งแต่ช่วงต้นของเกมเลยก็ได้ประตูจากหาไทยชนกเทพคุณครับในนาทีที่สิบเอ็ดของเกมซึ่งลูกนั้นเนี่ยเป็นการเตะมุมเข้าด้วยนะครับทำเอาผู้เล่นจีนเองก็หัวเสียผู้รักษาประตูของจีนเองก็หัวร้อนกันเลยทีเดียวซึ่งในตอนนั้นจีนพยายามเล่นเกมรุกใส่เรา pressing เราหนักมากนะครับกว่าเราจะแก้ press กว่าจะได้ลูกเตะมุมก็ปาเข้าไปนาทีที่สิบเอ็ดโดยพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับฝั่งของจีนก็ได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากฝานยู่คิวในนาทีที่สิบห้าของเกมนะครับจังหวะที่เขาได้ประตูตีเสมอก็ต้องชื่นชมนะจังหวะการยิงไกลได้ลูกสวนกลับมานะครับแล้วก็ยิงสวนผู้รักษาประตูของเราตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่สิบห้าแล้วหลังจากนั้นถัดมาอีกหนึ่งนาทีครับกลายเป็นทีมชาติจีนที่ยิงออกนำได้อีก สองหนึ่ง จากเก้าเจียยี่โดยจังหวะนั้นเป็นการยิงลูกแถวสองครับแล้วบอลมันก็ หลุดไปหมดเลยนะหลุดแนวรับหลุดผู้รักษาประตูตรงดิ่งเข้าไปก้นตาข่ายแบบงงกันทั้งสนามเลยครับไทยเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นจีนเขาก็เพรสหนักจริงนะครับเพรสแบบไม่กลัวเพรสแบบต้องการประตูคืนซึ่งพวกเขาเองก็ทำได้อันนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกันโดยหลังจากได้ประตู สองหนึ่ง ปั๊บไทยเราเองก็พยายามที่จะเอาประตูคืนนะครับมีเกมรุกสองจังหวะเกมรุกหนึ่งจังหวะแต่เท่าที่ผมดูแท็กติกหรือว่าระบบการเล่นของเราหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะการเซตบอลในแนวรุกเนี่ยเราจะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างจากจีนนะครับหลายครั้งหลายคราจีนก็ไล่ตามไม่ทันเหมือนกันก็ต้องลงไปรับต่ำถึงจะเอาไทยเราอยู่โดยสุดท้ายเนี่ยสาวไทยเราก็ตามไม่ทันนะครับจบครึ่งแรกตามจีนอยู่สองประตูต่อหนึ่งต้องมาแก้เกมต้องมาสู้กันต่อในครึ่งหลังซึ่งครึ่งหลังพอเริ่มเล่นมาครับจีนก็พยายามที่จะเอาประตูที่สามให้ได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะไปฟุตซอลโลกแต่ก็เป็นเรื่องยากอีกแหละเพราะว่าไทยเราไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับเกมรับของไทยเราผมชอบอยู่อย่างหนึ่งการยืน สองสอง แล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยมันนิ่งขึ้นในครึ่งหลังนะครับปกติครึ่งแรกเราจะเน้นเดินเพรสหนึ่งคนในการเล่นเกมรับแต่ว่ามาในครึ่งหลังเราก็เคลื่อนตามบอลนะครับรับเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อไม่ให้เจาะตรงกลางถึงแม้ว่าจีนเนี่ยเขาจะมีสกรีนผู้เล่นบ้างจะออกริมเส้นเยอะบ้างเนี่ยแต่เราก็ยังตัดเกมได้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยครับในครึ่งหลังและที่สำคัญเกมรุกของเรามันก็เริ่มเจาะแนวรับของจีนได้พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกินตัวที่เราดูเหมือนจะมีทักษะความสามารถดีกว่าแต่เรื่องความแข็งแกร่งจีนอาจจะตัวใหญ่กว่าแต่ว่าไทยเราเร็วแล้วก็มีสปีดเกมที่แน่นอนกว่าแม่นยำจนท้ายที่สุดครับบุกไปบุกมาอยู่สักพักหนึ่งคือดูเหมือนมันจะตันอะไรก็ตื้อไปหมดนะครับแต่ว่าไทยเราได้ลูกจุดโทษจากจังหวะยิงแล้วบอลเนี่ยมันไปโดนมือของผู้เล่นจีนซึ่งผู้ตัดสินก็ไม่ลังเลเลยครับเป่าจุดโทษให้กับเราแล้วประตูนี้เนี่ยมันเป็นประตูที่มอบโอกาสตีเสมอสองประตูต่อสองซึ่งก็เป็นเจนจิราบุปผาเลยครับที่ซัดจุดโทษพาฟุตซอลไทยประเภทหญิงเนี่ยตามตีเสมอจีนได้สำเร็จ สองสอง โอ้โหช็อตนั้นมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกครับเพราะว่าการยิงช็อตนี้มันสร้างโมเมนตัมใหม่เปลี่ยนเกมได้ทันทีเนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ยทีมไทยเราก็บุกหนักนะครับมาซ้ายทีขวาทีบุกทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นหรือว่าบอลยาวโดยเฉพาะเกมโต้กลับที่เราค่อนข้างไว้ใจได้นะครับผู้เล่นมีความเร็วและก็มีทักษะที่ดีโดยหลังจากได้ประตูตีเสมอ สองสอง ก็กลายเป็นว่าทั้งสองทีมเนี่ยเปิดแลกกันมากขึ้นแต่ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะก็คือทีมชาติจีนครับเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะชนะไทยเราด้วยแรงเชียร์พลังเชียร์ของชาติเขาเนี่ยที่โห่ร้องกันเต็มสนามครับไทยได้บอลก็โห่ไทยยิงได้ก็โห่คือโห่กดดันกันเยอะมากนะครับทำให้น่าจะเป็นโค้ชจีนนะก็เลยเล่น power play เลยในช่วงนี้มัน สองสอง แล้วก็มันเป็นช่วง หัวเรียวหัวต่อ ซึ่งตอนนั้นไทยเราก็พร้อมรับมือนะครับ ถ้าเกิดตัดบอลได้ปั๊บเราจะยิงทันที ซึ่งก็ตัดบอลได้หลายจังหวะแหละ แต่มันยังไม่มีโอกาสยิงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เด็ดขาด แต่เกมเนี่ยแลกกันสนุกในช่วงนั้น และสุดท้ายประตูที่ไทยเราต้องการก็เกิดขึ้น เมื่ออาริยาเนี่ยจ่ายบอลยัดมาหน้าประตูก่อนจะเป็นนักเตะจีน สกัดเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหทำให้ฟุตซอลหญิงของเราแซงนำสามต่อสองแบบหักหน้าจีนหักหน้ากองเชียร์ที่โห่อยู่ข้างสนามช็อตนั้นเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับเป็นเกมเราโต้กลับไปริมเส้นแล้วก็จับยัดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษกึ่งยิงกันผ่าน แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลก็ลอยเข้าประตูไปทำเอาตอนนั้นจีนเองก็งงกันตาแตกเลยครับอยู่ๆอยากเล่น power play แต่ว่าการเซตบอลยังไม่เนียนข้อผิดพลาดเนี่ยก็เยอะก็เลยทำให้ไทยเรายิงแซง สามสอง ซึ่งพอยิงแซงได้ปั๊บมาทุกรูปแบบเลยครับเกมรุกจีนการเล่น power play เนี่ยเขาก็เคลื่อนหมุนเป็นวงกลมนะแต่ว่าสปีดเกมเนี่ยอาจจะยังช้าอยู่ก็ยังทำอันตรายของเราไม่ได้นะครับก็มีจังหวะเสียวบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับที่จะเป็นประตูจนสุดท้ายท้ายสุดครับกลายเป็นว่าผู้ตัดสินนั้นเป่าจบเกมจารึกประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับสาวไทยของเราในประเภทฟุตซอลสามารถผ่านเข้าไปเล่นศึกชิงแชมป์โลกเป็นทีมแรกของเอเชียหลังจากแซงชนะจีน สามต่อสอง แบบหืดขึ้นคอโดยเกมนี้เราก็สามารถผ่านเข้าไปเป็นทีมชิงทีมแรกด้วยต้องลุ้นกันนะครับว่าจะเจอคู่ระหว่างญี่ปุ่นหรือว่าอิหร่านถ้าเกิดจะให้เจอจริงๆผมว่าน่าจะมีรีแมตช์นะระหว่างญี่ปุ่นกับไทยครับเพราะเราเองก็ชนะมาแล้ว สามต่อหนึ่ง ในเกมแรกแน่นอนว่าการชนะจีนในเกมนี้เนี่ยมันส่งผลแรงกระเพื่อมมากๆนะครับที่จะพัฒนาสาวไทยเราไปได้อีกขั้นหนึ่งดูจากการเล่นวันนี้แล้วเนี่ยเราพัฒนาได้อีกครับการเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับแต่ที่ผมสะใจที่สุดนะก็เป็นการดับเสียงโห่แฟนชาวจีนที่มาเชียร์ทีมชาติตัวเองแต่มาโห่ใส่ไทยเราครับไม่น่าโห่นะรูปเกมมันก็ไม่ได้มีความรุนแรงแต่ว่าการโห่แบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจีนเองนะครับที่เป็นเจ้าภาพด้วยแต่สุดท้ายเราคว่ำแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวครับนั่นหมายความว่าในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียประเภทฟุตซอลทีมสาวไทยของเรายังไม่ทีมสาวไทยของเรายังไม่แพ้ใครเลยครับไล่ตั้งแต่ชนะบาเรน สี่ศูนย์ เสมออินโด ศูนย์ศูนย์ ชนะญี่ปุ่น สามหนึ่ง และมาชนะฮ่องกง ห้าสอง รวมไปถึงชนะจีนอีก สามต่อสอง มาลุ้นกันว่าแมตช์จริงเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้รอชมรอติดตามกันได้นะครับผมเองก็เชื่อว่าเราเจอได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอิหร่านแต่ที่แน่ๆไร้ความกดดันเพราะผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกแล้วในที่สุดก็ทำได้นะครับแต่ละคนทักษะความสามารถดียังไงก็รอชมรอติดตามครับ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สองทุ่มเชียร์สาวไทยไปด้วยกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย